สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ กับรายการ JARTON Review ครับ และแน่นอนครับอยู่กับผมคนเดิมครับ กับสายิตสรายุทธสิริลับนะครับคุณผู้ชมต้องบอกว่าทุกวันนี้หลายคนครับใช้ชีวิตอยู่กับเทคโนโลยีครับ อยู่กับแท็บเล็ตโทรศัพท์มือถือ หรือแม้แต่หน้าจอคอมพิวเตอร์ครับ และสถิติที่น่าสนใจนะครับ เขาบอกว่าคนไทยนะครับใช้โซเชียลมีเดียเฉลี่ยแล้ววันละ สิบ กว่าชั่วโมงต่อวันเลยทีเดียว จากสถิตินี้ครับทำให้เห็นว่าดวงตาของคุณนี่แหละครับ ใช้งานหนักมากๆเลยใช่ไหมครับ แต่วันนี้ครับผมมีอีกหนึ่งตัวช่วยนะครับ ที่จะมาช่วยถนอมดวงตาของคุณ รวมไปถึงครับ ยังเป็นเทคโนโลยีครับที่ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายให้คุณด้วย และนี่คือ JARTON Wi-Fi แอล อี ดี Light Bulb นะครับผมรหัสสินค้า หนึ่งสามหนึ่งสามหนึ่งศูนย์ ครับ ซึ่งตัวนี้นะครับวัสดุเนี่ยผลิตมาจาก พี ซี ครับหรือว่าโพลีคาร์บอเนตและอลูมิเนียม รุ่นนี้นะครับยังรองรับแรงดันไฟฟ้านะครับได้สูงนะฮะ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยสี่สิบ โวลต์ ความถี่ไฟฟ้านะครับอยู่ที่ ห้าสิบถึงหกสิบ เฮิรตซ์ครับ และนี่ฮะอย่างที่เห็นเลยว่ากำลังไฟของเขาเนี่ยสว่างไสวมากเลยนะครับ แล้วก็สูงถึง สิบ วัตต์ด้วยกันครับ นอกจากนี้นะครับความสว่างของหลอดไฟรุ่นนี้นะครับยังสูงถึง แปดร้อยหก ลูเมนนะครับ โอ้โหเรียกได้ว่าจ้าซะเหลือเกินนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญครับ รุ่นนี้เนี่ยยังสามารถจะเปลี่ยนสีได้ถึง สิบหกจุดเจ็ด ล้านสีครับ ไม่เพียงเท่านั้นครับ เพราะว่าเขายังสามารถปรับโหมดแสงได้นะครับ ทั้งหมด สาม โหมดด้วยกัน ทั้ง Daylight ครับ Cool Light แล้วก็ Warm White ด้วยนะฮะ หรือถ้าเกิดแสงสว่างที่เกิดขึ้นเนี่ย โอ้โห มันจ้ามากเกินไป รุ่นนี้ครับยังสามารถจะใช้งานนะครับ คู่กับสวิตช์ที่สามารถจะหรี่แสงไฟได้ หรือที่หลายคนรู้จักกันว่า dim light กล่องด้านนอกนี้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นไปนะครับ นี่ด้านหน้านี้เนี่ยก็จะบอกข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับกำลังไฟต่างๆนะครับ ของหลอดไฟรุ่นนี้ครับ ที่สำคัญครับ นี่ตรงนี้เลยจะบอกคุณสมบัติหรือว่าฟังก์ชันการใช้งานต่างๆของหลอดไฟรุ่นนี้ มากันที่ด้านนี้ครับ ก็จะบอกถึงวิธีการใช้งานต่างๆนะครับผม และด้านหลังแน่นอนก็จะมีทั้งราคาแล้วก็รหัสสินค้าด้วยนะครับ กรณีถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะสั่งซื้อซ้ำก็จะได้นี่ฮะดูรหัสสินค้าได้ด้วยนะครับ ทีนี้ครับคุณผู้ชมเราจะมาดูกันนะฮะว่าในกล่องนี้เนี่ยมีอะไรอยู่บ้าง นี่เปิดเลยแล้วกันครับ เปิดออกมาแล้วครับนี่ฮะเปิดออกมาข้างในครับชิ้นแรกเลยก็คือนี่หลอดไฟของเราครับกับ JARTON Wi-Fi แอล อี ดี Light Bulb นะครับผม และอีกหนึ่งชิ้นครับก็จะเป็นนี่เลยครับ เป็นคู่มือนั่นเองครับสำหรับการใช้งานและการเชื่อมต่อนะฮะหลอดไฟกับแอปพลิเคชันนั่นเองครับ ทีนี้เรามาดูที่ตัวหลอดไฟกันก่อนเลยนี่ครับ อย่างที่เห็นครับว่าหลอดไฟนะฮะจะมีลักษณะเนี่ยฮะเป็นทรงกลมนะครับ และขั้วครับหลอดไฟเนี่ยจะเป็นขั้วแบบ อี ยี่สิบเจ็ด ครับขั้วนี้ครับดีมากๆเลยครับ เพราะว่าเป็นขั้วที่นิยมใช้งานกันทั่วไป ที่บ้านคุณมีอยู่แล้วแน่นอนนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าอยากจะเปลี่ยนก็ถอดของเก่านะฮะแล้วก็เปลี่ยนเป็นหลอดไฟจาก JARTON แอล อี ดี Light Bulb รุ่นนี้แทนได้เลยครับ นอกจากนี้ครับมากันที่คู่มือกันบ้างครับนี่คู่มืออันนี้เนี่ยก็จะบอกเรื่องของการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน JARTON Home นะครับรวมไปถึงครับเรื่องของการใช้งานและฟังก์ชันต่างๆด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับนอกจากหลอดไฟรุ่นนี้เนี่ยนะฮะที่จะมีฟังก์ชันแบบครบแล้วเนี่ยต้องบอกว่าดีต่อเราด้วยนะครับที่บอกว่าดีต่อเราเพราะว่าอะไรครับเขามีความปลอดภัยที่สูงมากเลยฮะอย่างแรกเลยก็คือว่าเขามีฟิวส์ในการป้องกันไฟฟ้าช็อตอ๋ออันนี้ดีมาก หลายคนบอกว่ากังวลเวลาใช้อุปกรณ์ที่เป็นไฟฟ้าต่างๆ แล้วเอ๊ะไฟช็อตขึ้นมาจะเป็นอะไรไหมตัวนี้ถ้ามีไฟฟ้าช็อตฟิวส์จะตัดกระแสไฟได้ทันทีเลยนะครับ นอกจากนี้ครับเขายังมีซิลิคอนเจลครับทำให้อุณหภูมิในหลอดเนี่ยเย็นเร็วมากยิ่งขึ้น อีกหนึ่งอย่างครับที่ต้องบอกว่าเลิศมากๆเลยนะครับ เพราะว่าหลอดไฟรุ่นนี้เนี่ยนะครับเขายังมีความแข็งแรงทนทาน คือตกไม่แตกด้วย แต่ถ้าเกิดว่าแตกขึ้นมาล่ะ ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าหลอดไฟรุ่นนี้เนี่ยนะครับ ปราศจากทั้งสารกัมมันตรังสีครับ ปราศจากทั้งนะฮะตัวรังสี ยู วี ครับ และอีกหนึ่งอย่างก็คือสัญญาณอินฟราเรดนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับ และหลอดไฟรุ่นนี้นะครับเขายังมีมาตรฐานรับรองด้วยนะครับ ซึ่งเป็นมาตรฐานในการป้องกันคลื่นไฟฟ้ารบกวนครับ หรือ อี เอ็ม ซี นี่นะฮะ ดังนั้นมั่นใจได้เลยในเรื่องของมาตรฐานนะครับที่รับรองความปลอดภัยนั่นเองครับ อีกหนึ่งฟังก์ชันและจุดเด่นของหลอดไฟรุ่นนี้นั่นก็คือฟังก์ชันที่ชื่อว่า Rhythmic นะครับผมสามารถจะเปลี่ยนแสงสีได้ครับไปตามบรรยากาศที่คุณเลือกครับไม่ว่าจะเป็นเปิดเพลงนะฮะหรือเปลี่ยนสีไฟกระพริบตามจังหวะเพลงที่เขาได้ยินอีกด้วยครับ และที่สำคัญครับหลอดไฟรุ่นนี้อย่างที่ผมบอกไปแหละ ช่วยถนอมสายตาด้วย โอ้โห วันหนึ่งคุณเจอทั้งแท็บเล็ตทั้งโทรศัพท์มือถือหน้าจอคอมพิวเตอร์ แล้วก็แสงไฟรอบตัว ตาเราคงเหนื่อยล้ามากจริงๆครับ แต่หลอดไฟรุ่นนี้เนี่ยเขามีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า JARTON Eyeguard ครับ เขาจะช่วยถนอมดวงตาของคุณเนี่ยให้ชะลอการเสื่อมครับ แล้วก็ยืดอายุของดวงตาคุณให้อยู่ยาวนานมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะฮะสะดวกสบายง่ายยิ่งกว่านั้น เพราะว่าหลอดไฟรุ่นนี้เนี่ยยังสามารถทำงานผ่านระบบ ไอ โอ ที ได้ด้วย อยากจะรู้ใช่ไหมครับว่า เอ๊ะทำงานผ่านระบบ ไอ โอ ที เป็นยังไง ตามไปดูพร้อมกันเลยครับ เอาละครับและตอนนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมมาดูวิธีการใช้งานและเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชัน JARTON Home กันนะครับเริ่มต้นก่อนเลยครับให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน JARTON Home ครับโหลดฟรีได้ทั้ง App Store และ Google Store ได้เลยนะครับเมื่อดาวน์โหลดมาแล้วนะครับให้นี่นะฮะปิดเปิดไฟนะครับหรือว่าสวิตช์ไฟเนี่ยสามครั้งด้วยกันจนไฟกระพริบแบบนี้เมื่อไฟกระพริบแบบนี้เรียบร้อยครับให้เข้ามาที่แอปพลิเคชันและกดเพิ่มอุปกรณ์ครับ นี่นะครับหน้าต่างจะขึ้นมาให้เชื่อมต่อกับอุปกรณ์แบบอัตโนมัติกดคำว่า go to add ได้เลย กดเรียบร้อยแล้วใส่รหัสผ่านนะครับและกดถัดไป ให้ใช้ Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับในการเชื่อมต่อนะครับรอครับ ให้สัญญาณไฟหยุดกระพริบและขึ้นไฟค้างแบบนี้แสดงว่าอยู่ในสถานะที่กำลังจับคู่กับแอปพลิเคชันนะครับเมื่อจับคู่เรียบร้อยแล้วนี่นะฮะจะขึ้นเครื่องหมายและให้คุณผู้ชมครับกดคำว่าถัดไปครับ เท่านี้แหละฮะก็สามารถที่จะใช้งานนะครับหลอดไฟนะครับอัจฉริยะนะฮะจาก JARTON Wi-Fi แอล อี ดี นะครับ Light Bulb ผ่านแอปพลิเคชันได้เลยนะครับซึ่งฟังก์ชันนะฮะโอ้โหต้องบอกว่าเยอะมากคุณสามารถจะใช้งานผ่านแอปพลิเคชันเป็นระบบ ไอ โอ ที ได้เลยเริ่มต้นกันที่ฟังก์ชันแรกเลยนะครับกับการเปิดปิดไฟครับไม่ต้องเดินให้เมื่อยขาอีกแล้วครับวันนี้มีแค่แอปพลิเคชันอยู่ในสมาร์ทโฟนหรือในแท็บเล็ตก็ใช้งานง่ายๆ นี่เลยนะฮะกดเปิด ปิดไฟได้ทันทีครับนอกเหนือจากการปิดไฟครับอย่างที่ผมบอกไปคุณยังสามารถเปลี่ยนโหมดของแสงไฟได้ด้วยครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง Warm White Cool Light นะครับผมนะฮะก็สามารถเปลี่ยนได้ง่ายๆเพียงแค่นี้ครับ นี่เห็นไหมฮะ สามารถปรับโหมดได้เลยจะเป็นไฟสีเหลือง หรือจะเป็นไฟสีขาวนะครับนี่ทำง่ายๆแค่เพียงปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นเองนะครับและนี่อีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบมากเลยคือคุณสามารถปรับค่าความสว่างของไฟได้อย่างที่บอกไปถ้ามันจ้าเกินไปฉันอยากจะอ่านหนังสือฉันอยากจะให้ไฟสลัวสลัวนี่เลยครับคุณสามารถนี่ เป็นเหมือน dim light อ่ะคุณสามารถจะปรับหรี่แสงไฟได้ผ่านแอปพลิเคชันนี่นะฮะให้สว่าง ให้หรี่ได้หมดเลยครับง่ายมากเลยนะครับนอกเหนือจากนี้ครับอย่างที่บอกไปครับมีอีกหนึ่งฟังก์ชันนั่นก็คือฟังก์ชันของสีนั่นเองครับ สิบหกจุดเจ็ด ล้านสีมาดูกันว่ามีสีอะไรบ้างนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นสีแดงนะครับคุณก็สามารถจะเลื่อนนะฮะตัวแอปพลิเคชันไปตามสีได้เลยอยากเปลี่ยนเป็นสีม่วง สีฟ้านะครับ นี่นะฮะสีเขียวสีเหลืองก็ทำได้นะครับผมหรืออยากจะเปลี่ยนความสว่างจากหน้าจอนี้ก็ทำได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นโหมดของ contrast นะครับในการปรับนะฮะ contrast ของไฟก็ทำได้ด้วยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นโหมดของการเปลี่ยนสีไฟนั่นเองนะครับนอกจากนี้ครับนี่ฮะคุณยังสามารถเลือกซีนต่างๆได้ด้วยไฟที่เหมาะกับการทำงานนี่ก็เลือกได้หรือวันนี้อยากจะได้ความสบายๆนะฮะก็เลือกโหมดเป็นโหมด soft แสงไฟก็จะ soft ลงให้เหมาะกับคุณนะครับผมแล้วก็ยังมีอีกหลายโหมดมากเลยนะครับนี่โหมด dazzling นะครับสนุกสนานได้เลยเวลามีปาร์ตี้นะครับอ่านหนังสือก็เลือกโหมดอ่านหนังสือได้ก็จะเป็นไฟที่เหมาะกับการอ่านหนังสือหรือโหมดนี้ครับโหมด night ครับช่วงกลางคืนก่อนนอนเราก็คงไม่อยากได้แสงไฟที่จ้าแสบตานะฮะก็เลือกเป็นโหมด night ได้เลยนะครับและอีกหนึ่งโหมดนะครับที่จะช่วยสร้างบรรยากาศปรับสีสันในชีวิตคุณนั่นก็คือโหมด music นั่นเองครับไฟจะกระพริบนะฮะตามจังหวะของเสียงเพลงที่เขาได้ยินเออเจ๋งไหมล่ะไม่เชื่อใช่ไหมถ้าไม่เชื่อครับ music มานี่นี่นะฮะก็เป็นฟังก์ชันนะครับของแอปพลิเคชัน JARTON Home นะครับที่สามารถจะควบคุมนะฮะหลอดไฟนี้ได้นะครับกับ JARTON นะครับ Wi-Fi แอล อี ดี Light Bulb นะครับที่สำคัญครับแน่นอนแหละคุณยังสามารถจะตั้งเวลาเปิดปิดได้สร้างซีนต่างๆได้ด้วยนะครับคือทำง่ายมากๆด้วยตัวคุณเลยนะฮะนี่อันนี้ก็จะเป็นการตั้งเวลานะครับผมในการเปิดปิดนะครับผมตัวหลอดไฟนี้ด้วยนะฮะและเพิ่มความง่ายเข้าไปอีกครับในการใช้งานของคุณในชีวิตประจำวันนะครับเขายังรองรับการทำงานด้วยคำสั่งเสียงด้วยดังนั้นถ้าใครเสียงดีใครอยากใช้เสียงใช้ได้เลยนะครับเพราะรองรับทั้ง Siri นะครับ Google Assistant ครับ Amazon Alexa SmartThings ครับนอกจากนี้ยังทำงานบน Apple Watch และ Apple HomeKit ได้ไม่เชื่อใช่ไหมถ้าไม่เชื่อมาดูกันเลยฮะหวัดดี Siri Siri ปิดไฟ
โอเค เรียบร้อย
หวัดดี Siri Siri เปิดไฟ
โอเค เรียบร้อย
และนี่นะครับคือทั้งหมดครับของ JARTON Wi-Fi แอล อี ดี Light Bulb นั่นเองนะครับบอกเลยครับว่าสะดวกสบายช่วยเติมสีสันในชีวิตคุณและที่สำคัญครับยังถนอมดวงตาคู่นี้ของคุณได้อีกด้วยครับ นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของสินค้าจาก JARTON เท่านั้นนะครับ เรายังมีสินค้าอีกมากมายเลยครับ ที่เป็นทางเลือกครับ ที่จะช่วยเพิ่มความสุขและยกระดับชีวิตของคุณได้มากกว่านี้อีกเยอะเลย แน่นอนครับ ถ้าเกิดว่าคุณสนใจนะครับ อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท JARTON ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับ หรือถ้าเกิดว่าอยากจะอัปเดตข้อมูลข่าวสารต่างๆ เกี่ยวกับ JARTON นะครับ เข้าไปได้เลยนะฮะตามโซเชียลมีเดียด้านล่างนี้เลยครับ แล้ววันนี้ผมฮะซายิสรายุสิริพัฒน์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เจอเจอกันได้ใหม่ครั้งหน้า ผมจะมารีวิวสินค้าตัวไหนนั้น ติดตามให้ดีครับ วันนี้ต้องไปแล้วฮะ สวัสดีครับ